ย้อนไปเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา เอกชนที่อ้างสิทธิ์ในที่ดินพร้อมด้วยตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งธนารักษ์ที่ดินประถมศึกษาจังหวัดและผู้อำนวยการบ้านเกาะหลีเป๊ะแจ้งเข้ารื้อถอนโรงอาหาร ห้องน้ำ และระบบประปาโรงเรียน โดยอ้างว่าทางโรงเรียนได้ลุกล้ำพื้นที่ของเอกชนมานานแล้ว และจะสร้างโรงอาหารและส่วนที่รื้อออกให้ใหม่ บริเวณหลังอาคารเรียน ทำให้เกิดการปะทะกันกับตัวแทนชาวเลเกาะหลีเป๊ะ
ทำไปเลยครับ แต่ว่ามันตกตัวเราเมื่อไรครับเอาดำเนินคดี
เราก็เหมือน
และนานาเหี่ยวเหี่ยวคนนี้อะไรวะนั่นใช้อิทธิพล นั่นแหละใช้ลูกน้องมาทำนู่นนั่นใช้เอาอำนาจ
พวกเขาออกมาคัดค้านยืนยันว่าผู้บริจาคที่ดินให้โรงเรียนแต่เดิม 6 ไร่ 36 ตารางวา ไม่ใช่อย่างที่ฝ่ายเอกชนอ้าง และย้ำไม่ได้มีการรุกล้ำที่เอกชน พร้อมตั้งเต็นท์ในการคัดค้านการเข้ารื้อถอน และตัวแทนชาวเลเกาะหลีเป๊ะได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกรณีที่เกิดขึ้น พร้อมเรียกร้องให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง กรณีปัญหาข้อพิพาทที่ดินที่เกี่ยวข้องกับชุมชนชาวเลเกาะหลีเป๊ะลงพื้นที่แก้ปัญหา เสียงเรียกร้องของพวกเขาเป็นผล เมื่อล่าสุดนายชาญเชาชัยยานุกิจ ในฐานะประธานคณะกรรมการชุดดังกล่าว พร้อมด้วยฝ่ายเลขา คือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับจังหวัดสตูล ติดตามความคืบหน้ากรณีข้อพิพาทเอกชนหรือถอนโรงอาหาร โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ รวมถึงตัวแทนชาวเลเกาะหลีเป๊ะเข้าร่วม ภายหลังการประชุมนายชาญเชาเปิดเผยว่าได้รับฟังข้อชี้แจงทุกฝ่ายจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเฉพาะพื้นที่โรงอาหารของโรงเรียนอยู่ในที่ดินเอกชนและนอกเขตที่ราชพัสดุทั้งนี้จะนำข้อมูลที่ได้ไปประกอบการพิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่ดินโดยภาพรวมบนเกาะหลีเป๊ะซึ่งต้องดูข้อมูลหลักฐานอื่นอีกหลายส่วนประกอบ กับที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้ง ทั้งนี้ยังได้มีการหารือถึงการเตรียมพร้อมเดินหน้าจัดทำแผนยกระดับคุณภาพชีวิตชาวเลอุรักลาโวย
วันนี้เราได้นำแผนที่รูปแผนที่ที่พิพาทมา แล้วก็ทำความเข้าใจว่าเราสามารถชัดเจนแล้วว่าเป็น พื้นที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ บนเกาะชัดเจนและเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน ที่พี่น้องอุรักลาโวยอยู่ในพื้นที่ เราจะดำเนินการแก้ไขตรงนี้ และพบได้ว่าด้วยว่าจะใช้กฎหมายอะไรในการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นก็คงจะเราได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีอธิบดีกรมอุทยาน นะครับเป็นประธานคณะอนุกรรมการชุดนั้นแล้วก็ผลก็คือเราจะจัดทำเป็นแผนยกระดับคุณภาพชีวิตชาวเลอุลักละโวยที่เกาะหลีเป๊ะนี้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ
สลวยหานทะเลตัวแทนชาวเลอุรักลาโวยเกาะหลีเป๊ะในฐานะอดีตกรรมการสถานศึกษาบ้านเกาะหลีเป๊ะกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คณะกรรมการแก้ไขปัญหาจากส่วนกลางลงมาติดตามและชะลอความขัดแย้งแต่สิ่งที่ชาวบ้านคาดหวังคือที่สาธารณประโยชน์ที่ชุมชนได้เคยใช้เป็นทางสัญจรลงทะเลและอยู่อาศัยแต่ถูกปิดโดยเอกชนจะได้รับการแก้ไขคืนสิทธิชุมชนโดยเร็ว และแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เตรียมจะทำควรเปิดให้ชาวเลมีส่วนร่วมในการออกแบบและควรหมายรวมถึงการพิสูจน์สิทธิ์และแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่ดินโดยภาพรวมเพราะชาวบ้านโดนฟ้องหลายคดีต่อเนื่องและก็มีหลายคดีที่ชนะเอกชนเป็นสิ่งที่ยืนยันชาวเลเป็นผู้บุกเบิกไม่ใช่ผู้บุกรุกเพื่อให้ชาวเลได้อยู่ในผืนแผ่นดินถิ่นเกิดอย่างไม่มีปัญหาอีก